หากสกลนครคือจุดหมายปลายทางที่คุณปักหมุดไว้ว่าต้องมาเที่ยวให้ได้สักครั้ง รับรองเลยว่าถ้าคุณมาแล้วจะไม่ผิดหวัง เพราะที่นี่คุณจะได้สัมผัสกับดินแดนแห่งพุทธศาสตร์งามล้ำ ประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงาม ชมความอลังการของทะเลสาบหนองหาน ผสมผสานวิถีท้องถิ่น กินอาหารประจำถิ่นสุดเลื่องชื่อ ช็อปผ้าทอมือย้อมคราม งดงามด้วยรอยยิ้มและมิตรไมตรี เชิญคุณมาสัมผัสได้ที่จังหวัดสกลนคร จังหวัดสกลนครได้ขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งธรรมะ ธรรมชาติ และวัฒนธรรม ซึ่งหากใครได้มาเยือน สถานที่แรกที่ต้องมานั่นคือ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดสกลนคร เป็นที่ประดิษฐานพระธาตุเชิงชุม ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวสกลนคร นอกจากความงามภายในบริเวณวัด ท่านจะได้พบกับความสงบร่มเย็น และความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่ยังมีไม่เสื่อมคลาย นอกจากนี้ยังมีวัดสำคัญสำคัญอีกมากมายในจังหวัดสกลนคร เช่น วัดป่าสุทธาวาส วัดถ้ำขาม วัดถ้ำผาแด่น เรียกได้ว่ามาเที่ยวสกลนครได้อิ่มบุญอิ่มใจอย่างแน่นอน